สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะพยากรณ์นะคะว่าชาวลัคนาราศีมีนดาวพระพฤหัสที่โคจรมาได้ตำแหน่งราชาโชคนั้นจะส่งผลอย่างไรต่อท่านนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องมาดูนะคะว่าดาวพระพฤหัสดวงนี้มีความหมายอะไรนะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้จะมีความหมายก็คือตัวตนของชาวลัคนาราศีมีนเองและอีกภพเรือนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับการงานของท่านนะคะ เรานึกย้อนกลับไปนะคะเมื่อวันที่8เมษายนปี65ดาวการงานดวงนี้หรือดาวพระพฤหัสดวงนี้โคจรมาได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วก็ทับที่ลัคนาของท่านนะคะก็หมายความว่าตั้งแต่วันที่8เมษายนปี65เป็นต้นมาเลยนะคะจนถึงวันที่19เมษายนปี66นั้นท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีมีนนะคะการงานดีมีความมั่นคงค่ะบางท่านอาจจะมีการริเริ่มทำงานอะไรบางอย่างขึ้นมานะคะแต่การงานถึงแม้ว่าดวงดาวจะได้ตำแหน่งที่เด่นดีแต่ในปี65ที่ผ่านมานั้นดวงดาวพระพฤหัสนี้ยังมีเกณฑ์การโคจรถอยหลังมีเกณฑ์การโคจรวิปริตนั่นเองถึงแม้ว่าการงานจะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นแต่ก็ยังมีความที่ ไม่ได้ดั่งใจเท่าไรนักนะคะเพราะดาวดวงนี้มีเกณฑ์การโคจรกลับไปกลับมานั่นเองถอยหลังกลับไปอะไรทำนองนี้นะคะจึงทำให้การงานที่ผ่านมานั้น ไม่ได้ดั่งที่ท่านได้ตั้งเป้าเอาไว้ค่ะ แต่มาในวันที่20เมษายนปี66นี้นะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินของท่านได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะ ถ้าท่านใดที่ช่วงที่ผ่านมาเมื่อปี65มีความพยายามถึงแม้ว่าการงานอาจจะไม่ได้ดังที่ท่านตั้งเป้าเอาไว้ก็ตามแต่ก็ยังมุมานะทำงานในตรงจุดนี้เรื่อยๆต่อไปนะคะไม่หยุดก็จะส่งผลดีให้ในปี66นี้ล่ะค่ะที่การเงินของท่านจะได้มาอย่างมากมายมหาศาลนะคะคำว่าราชาโชคก็คือหมายถึงโชคของพระราชาไม่ต้องเสาะไม่ต้องหาก็มาเองนะคะดังนั้นค่ะจากความพยายามที่ผ่านมาในปีพุทธศักราช 2566 นะคะจึงเป็นผลที่ทำให้ท่านนะคะ ไม่ว่าจะทำการงานใดๆก็จะนำมาซึ่งการเงินอย่างมากมายให้กับท่านนั่นเองนะคะ ในตรงจุดนี้นะคะก็ยังมีความหมายถึงการงานด้วยค่ะการงานก็มีความมั่นคงถ้าท่านใดทำงานในบริษัทห้างร้านต่างๆก็นำไปสู่นะคะการงานที่มั่นคงมีเกณฑ์การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองค่ะ หรือถ้าท่านใดมีธุรกิจเป็นของท่านเองนะคะธุรกิจนั้นก็นำมาซึ่งกำไรและผลประโยชน์อย่างมหาศาลให้ท่านเช่นเดียวกันนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมีนมาพยากรณ์ร่วมกับดาวพระพฤหัสที่โคจรย้ายราศีมาได้ตำแหน่งราชาโชคเท่านั้นเองนะคะไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งค่ะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ